เฮ็ดหยังบัด
ไปถ่ายคลิปเขาเดนเซอร์เออ
ไปถ่ายคลิป โอ้ยไปถึงตัวหันบ้างเอาเสียไปก่อนพี่น้องเขาโอ้มันอาจสิแบบว่า
อืม
กล้องสั้นๆจังหน่อยเพราะว่าผมย่างมาเอาเสียไว้นี่โอ้มาหอดจอดถึง
อุ้ย เอารถใหญ่มาเลยเนาะวันนี้เนาะ
เอ้ย เตรียมตัวนอนอย่างเดียวละมื้อนี้
อยู่ถึงสิ้นเดือนแล้วใช่ไหม
พูดแล้ว เปิดวงกักพูดแล้ว ไป พี่น้องเข้าพอกันอีกคือเก่าคือเดิมครับเอ้ยมาแล้ว
พี่นัท
เมื่อนั้นเราไล่สดพอเขาไปหยอกแล้วอยู่ตัว
ผู้ใด
พี่นัทพี่นัทสุดที่รักกันเฮ้ยพี่น้องเขาปาดสากไหมไหมสากไม่ถึงเลย ใส่หลับนะ
อุ้ย
โอ้ยพี่นัทสุรศักดิ์พระเอกจะได้ไปรออุบาทนะโอ้ย
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนกันน่ะโอ้ยไปหากินข้าวพี่นาโหน่งป้าดคุณ
แต่เขาตัดไปอยู่นะเขาตัดได้อยู่
งานนะบ่
นี่นาโนเนาะแกแบบสวยมากเลยเนาะ
อืมสวยคักยังมาคนน่ะ
สวยแบบเต็มมากเลย
เอ๊ะ
ไปใส่อีก
ไปหากินเขาว
เฮ้ย รถไฟคันนี้เฮ้ย
รถเฮียรถเฮีย
โอ้รถให้หน่อยบ่
ครับ
ฮะรถรับเครื่องงามใส่
อืม
รถได้นี่ศูนย์ศูนย์เก่านี่สองหาไม่แปดสองหา
โอ
สามตัวเต็ม้
ย
ป้าเที่ยหน่อยบ่นี่
งานซิกเกอร์ตัวนั้นซิกเกอร์ศูนย์ศูนย์เก้า
ป้าดเนี่ย
ซิกเกอร์ศูนย์ศูนย์เก้า
สามตัวเต็มอีกนะนี่
นี่ล่ะสวัสดีค่ะใช้รถล่ะใช้รถใช้รถขี่มาบ่รถ
พ่อเจิมให้หนูพ่อพ่อการเจิมให้หนู
อ๋อ
ได้
<laughs> เดี๋ยวก่อนสิไปเก็บให้
ป้าดเป็นไรนี่
โอ้ย
ป้าดสามตัวตรง
เออ
รถไฟนี่
รถเฮีย
แล้วเราไปใส่
ท่านจำว่าผิดป้าดโถ
รถไฟฟ้าป่ะนี่
รถไฟฟ้าแล้วเนาะสิรถใส่แบตเตอรี่ไหมรถใส่ถ่าน รถใส่ถ่าน รถใส่ถ่านพี่น้องนี่ป้าดเจ้าคือบ่เอาจังซี่
แห้งวะเนี่ย
ฮะสองกว่านี่ละ <laughs> บ่ซิกเกอร์ศูนย์ศูนย์เก้าพอดีมักบักคักเลยครับแต่ว่าดีมักสีดำ สีนี่มันเขียวแบบทหาร โอ้โหสีนี่ก็สวยติดสติกเกอร์เข้าไปเนี่ย
เอาไปใส่อะไรเนี่ย
เรายังหุ่นอยู่ในหุ่น
ป้ารถงามมันเนาะรถอีหยังนี่
ซิกเกอร์ศูนย์ศูนย์เก้าจากได้เด้อนะ
ราคาอะไรนี่ รถมันเป็นมันแบบไหน
ฮะ มันรถจีนครับ รถแบรนด์จีน
โอ้เบลกิน
ครับ
ซ่อมแบตทีนึงก็ล้านกว่าบ่
หลายก็หัน <laughs>
เฮ้ย
โอ้ยปาดโถอันนี้แบบพักๆไม่ใช่ผู้ดำงามแต่แดนเซอร์ไม่ยิ่งแหม่ปาด
เปลี่ยนใจจากยุยได้เด้อ
เอ้ย
เปลี่ยนใจจากยุยได้เด้อ
โอ้ได้กันแล้วนี่
อืม
ปาดผู้นำอีนางอันนี้มางามแต่อีนางเสียขาวนี่ไหม
ไป
เนี่ยอีนางเสียขาวผมแดงๆนี่ไหม
โอ้ เออ นี่ นี่บอก
เบิ่นเนาะ
เออเหมือนเหมือนผู้หญิงมากเลยเนาะไปสัมผัสกัน
แม่น กับผู้หญิงนั่นแหละจะสิไปเหมือนผู้หญิงจะได้
บอเอ้า จริงเหรอ
แม่นผู้หญิงนั่นน่ะแหม
อันอันอันพี่ฮอตดีที่ทายลูก ลูก มาสวัสดีพี่ฮอตดีแน่
ปาดอีหล่าคืองามแต่ปา
มาแต่ไซเกาะ
ด มาแต่ไสก่อนนี่
ร้อยเอ็ดค่ะ
ห้อยร้อยเอ็ด
เป็นผู้หญิงบ่นี่
ไอ้ยกับผู้หญิงเหรอฟังแต่เสียงนะ
เออผู้หญิง พี่ฮอตดีแปลว่า อยาก
เออ
อยากเลิกกับพี่ยุ้ยได้ไหม่
แม บัดนี้บ่เอาตืมอีกได้บ่เอาตืมอีกเอาตืมอีก
ฮะ เอาเต็มได้ป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขนาดฮอตดี้ยังสนใจเลยน่ะ
ปาดเลี้ยวมาที่แรกว่าลูกลูกเครื่อง
คน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโตเป็นผู้ชายตัวนี้ซื้อเฮ้ยบักหยังก่อนซื้อมัน
เฮ้ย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 
บักหยังเกาะ บักหยังเกาะ บักแม็กมือซื้อ
เออ บักจะได้
เออ
ผู้สาวด้วยนั่นผู้สาวด้วยนั่น
อุ้ย อุ้ยสวย
มีแต่ผู้งามๆแถแดนเซอร์เฮาพี่ลาซื้อหยังเกาะ
ซื้อหยังซื้อหยังทำ
นิวเยียร์ค่ะ
นิวเยีย
แสดงว่าเกิดช่วงสงกรานต์
แมน Happy New Year
เฮ้ยสงกรานต์นะ
วางสัตว์
เอา Happy New Year
โอ้ยอันนี้คือ
สุดยอดครับ
เป็นแดนเซอร์ของเฮาเบิดเลยตินี่
แมนแมนจะ
ปาดตัว
จะมาอีกยี่สิบกว่าคน
บ่
มาพรุ่งนี้
มาแต่ไส
เอากะเจนนี่แดนหน่อยดิ
บ่
มือนี้ก็มือขึ้นเข้าไปรับเชิญอยู่อ่ะ
ว่าแม่นฮักกะปลดทหารมาซะดอก
นี่วะ
บ่เอาแดนเซอร์ที่มามื้ออื่นบ่
เอาคุยกับน้องเขาคุยกับน้อง
ปาดปาดอันนี้ขึ้นฟ้อนเสือพร้อมแห่งสีงามที่ใส่ชุดเพชรเข้าไป
เป็นนางเอกพอออกฉากเลย
ใส่ชุดเพชรเข้าไป
ไม่ไม่ใครหน้าตาดีเขาให้ออกฉากหมดเลย
บ่
โอ้มีชุดเพชรใส่นี่ละค่ะ
บ่ห่วย
มีชุดเพชรอยาก
บ่ บ่ยากดอก
เดี๋ยวพี่ฮอดดี้จะเอามาให้
นั่นแล้ว ผมก็มีแต่ว่าชุดผู้ชายด้วยนะ <laughs> แม่นอยู่วะ
อ้าว
งามอย่างเดียวบ่ได้เด้อ ปาดผู้ใดฟะอิจฉาปาดตัวอิจฉาแม่ปาด
สวิตชา
ตัวอิจฉาในลำเลียงมา
ระวังเขาตบเลยลูก
อุ้ย
ตา
ปาด
เออ
ปาด
เกือบมีเรื่องกันแล้วครับผม
ปาดแม่บัด
ปักให้ยังปักกี่ปักมาให้ยัง
ปาด
ใครไม่อยากเจอข่าวนั่น
ปาดโถูคุณน่ะอุ้ยเป็นเต้าเอาไปเล่นตลก
นี่นี่
อันมันเป็นทีมแม่
แมน
ปาดคุณมีแต่นางงามๆโอ้สู
อย่ามาแอบปากพอได้สวยเลยตอนนี้
อืม
อันนั้นกระเทยเด็กที่ฮอตดี อันนี้ชะนีปิ่ง
ชะนี่บ่นั่นสู
ดูจากดูจากหนวด
อุ้ย
ดูเมคอัพด้วย พี่ฮอตดีมาสู้ใกล้ๆ
ปาดนี่บอกเขาว่าแต่งหน้าทนโตอินโตอินปะทู
แมนหน้ากับพอคอปะต้อง
ปาดข้อกับพ่อข้อ
เน้นผลลัพธ์หลังคอค่ะ
มึงแน่อายังมางามมัดผมพร้อมติดกิ๊บพร้อมใส่เสียเอวลอยใส่กางเกงสีดำ
อืม สาวอันนี้ก็งามสู
ใส่ไม่ยังกางเกงสีดำๆใส่ไม่ยัง
สาวชุดเหลืองก็งามพุ่น
น้องอะไรเอาเอาป้ายชื่อออกมาลูกเอาป้ายชื่อออกมาเออน้องอะไร
นั่งเสือขาวๆก็งามอีหยังก่อนลาชื่อหยังก่อนพุ่นปุ้ยพุ่น
น้องนิวเยีย
น้องนิวเยีย Happy New Year ตัวนี้แม่อยู่อยู่บ้านก็ซื้อนิวเยียนี่แหละเป็นบ่ล่ะ
อยู่บ้านซื้อยังหูบ่บักไม้
บ่
เอาปีใหม่เด้
ว่าพี่ไม่โอ้
บักไม้เด้
เออแม่นโอ้เข้าใจว่าตลอดเนาะเจ้า
มักนิวเยีย
พูดน่ะ
บักบีมมาอยู่ซื้อบักบีม
มักนิวเยียแม่นบอ
ผู้ใดบักบีมโอ้นี่บ่
เด้บักเสือดำ
อีนางเสือดำๆนะ
เออ
มุนหนูกับลูกเครื่องอันนี้เครื่องเสี่ยวเขมรลาว
พูดน่ะ ฟักข้าว
บ้านมันอยู่อันนี้ไหมบ้านมันอยู่ปอยเปต
ฟักฟักเข่าป้าดชื่อนางป้าดน้องฟักเข่า
หนูก็เคิงคือกันจ้า
น้องเอียเอียอีหลายซื้อหยังก่อนนี่ลูกหมีภู
บอแมนบอแมนมันซื้อบักอีหยังนี่ล่ะ
น้องบีมป้าดพี่นี่ป้ายแขนข้อสุดตัวโอ้สุคนตัวนี่แหม่โอ้มีแตะบูงามๆผุนป้าดตั้งใจซ้อมเด้อล่ะเด้อฮัดเทียผุนแฟนคลับ FC เขาเจ้าจิแม่นหยังหั่นเจ้าเจ้ามาไทยข่อยอีหยังหั่น
คันอ้ายบ่โสด
แม่ โอ้
น้องบ่อนุญาตให้จีบ
พูดน่ะโอ้ยหลองพี่ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวดูหน้าพี่ฮอดดี้แบบชัดๆ
บ่
พี่น้องเอ้ยตีนกาบ่ปานใดแล้วตีนฮอดดี้จะถือคอนี่ล่ะตอนนี้
อืม
แม่ลูกเจ้าบ่เนี่ย
นี่แต่แม่งามๆยังว่าหวยพุ่น
เสียใจด้วยจ้าฉันบ่เคยมีพันหมูพันหมามาเด้อ
เออ ปาดจังสี่กันปาดถั่วมันจังจังสี่
แต่งหน้าเพจโตอินนะคะแต่แต่ค่าแต่งหน้าตอนสอบกับเบิดไปแล้วประมาณสามพันนะคะ
อีอีนางอันนี้ซื้อหยังกับลูกซื้อนักหยังปีปีนปีป้ายซื้อออกเนี่ยเออปองแป้งเอ้ยพุ่นปองแป้งพะนะโอ้
มีผู้ น้องบีมฟัก
ใครใครนะ
มีผู้
ข้าว
ปองแป้ง
น้องนิวเยียร์
ปองแป้ง
อันนี้บ่ต้องทายก็ได้ค่ะ อันนี้บ่ต้องทายบ่ได้สวยสมุหนู
งามมูปะค่ะ
แม่นจ้ะ
มีแต่แม่ยิ่งเบิดปาดแม่ยิ่งเบิดเลยพี่น้องบัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิว คิวค่ะ เบิ้งคิวค่ะ
มีแต่ยิ่งแท้พี่น้อง
ทีม อีกสิบนาทีนะครับเจอกันบนเวทีครับ
เออ นั่นมีแต่แม่ยิ่งเนาะมีแต่แม่ยิ่งงามๆแหม่อุ้ยมึงจะมาขัดเอาคักเอาแน่แต่ผมบ่ได้
เอา เบิ่งผู้ขาดโหลด
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
มึงแต่ผู้ขัดรถ
เพิ่นก็พาดหูผมก็ตกกลางหลังครับ
อืม
ผมยาว ผมยาว
ขัด
เห็นบ่นี่มันยาวแห้งนี่
เห็นทาดหูไหม
เออ ปัดอืมอืมอันพี่น้องเอ้ยพอดีทวีศักดิ์มากก็คือว่าสิมาพอ
น้องๆแดนเซอร์ใครที่อยากทำช่อง
บรรยากาศจังซี่
YouTube นะครับ ลงรายชื่อในกลุ่มแดนเซอร์ก่อนเราจะรวบรวมแล้ว
โอ้ ผู้ใดอยากเก็บช่อง
ให้
หันหันหันพี่น้องครับ
อ่าเขียนเขียนเลยลูก
ลงในกลุ่มได้เลย
เอาพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดช่องกะลงในกลุ่มโหลดเดอร์พี่น้องครับ กลุ่มง่วงงามโอ้ยเนาะพุ่นนะมีแต่อีนางงามมาพุ่นพุ่นอีนางกันก็งามด้วยพี่น้องงามงามพุ่นอีหลาไหมอ่าพี่น้องเขาพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับอยู่ดีมีแห้งลำรวยถูกหวยรวยเบอร์สวัสดีครับ โอ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะโอ้ยบ้านมีดแก่นมัน
มีช่องแล้วเหรอ
มีแต่พวงงามมาเป็นมีดแก่นโอ้ยสวรรค์ให้เนาะ
มันมีช่อง มีผู้ที่จะสูง
ให้พี่น้องเขาพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
บักไม้ได้คืออยู่บ้าน
สวยเลย